สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับออมม่าchannel อีกแล้วนะคะ วันนี้หมวยจะมาลองของใหม่ค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ CutePress หนึ่ง ทู Beautiful Airy Matte Foundation Powder นะคะ หมวยเคยรีวิวตัว cushion ไปแล้วนะคะ แล้วรู้สึกชอบมากนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาใช้ตัวแป้งค่ะ คนอื่นเขารีวิวไปนานแล้วเนาะ แต่ว่าหมวยเพิ่งจะได้ลอง ก็เลยจะมาลองไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยค่ะ สีที่หมวยได้มานะคะ ก็คือสีศูนย์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาแกะลองไปพร้อมๆกันนะ นี่หมวยก็ไม่เคยใช้เลยนะเดี๋ยวนะคะ เรามาดูแพ็กเกจกันดีกว่า แพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะคะ มันก็จะแบบเป็นเรียบๆ เหมือนแบบปริ้น รูปภาพไว้นะ และด้านในเนาะก็จะมีกระจกแป้ง แล้วก็พับอยู่ด้านล่างจ้ะ สีที่หมวยได้มาคือสีศูนย์หนึ่งนะคะ Porcelain นะ เดี๋ยวจะลองทาแบบใช้แปรงข้างหนึ่งนะคะ และเดี๋ยวจะลองทาแบบใช้พับข้างหนึ่งนะคะ ตอนนี้คือบำรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ คือซึมมากแล้วเนาะ สภาพผิวของหมวยนะคะก็คือผิวแห้งนะคะ อาจจะมีมันตรงช่วงจมูกตรงนี้นะคะ ช่วงนี้ที่เชียงรายอากาศเย็นแล้วนะคะ ก็จะมีความแห้งเป็นพิเศษนะคะ สีศูนย์หนึ่ง ได้ประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวทาให้ดูเลยละกันนะคะ คือแบบว่าฟุ้งมาก อ่าครึ่งหน้าที่ทานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นครึ่งหน้าที่ทาไปแล้วนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าหน้าดูขาวสว่างและดูมีออร่ามากกว่าเดิมนะคะ ด้านนี้ก็จะแบบยังมีความคล้ำของใต้ตา มีความคล้ำของตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ถือได้ว่าปกปิดดีทีเดียวนะคะ เพราะว่าหมวยไม่ได้ใช้รองพื้นหรืออะไรลงก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะทาตัวนี้คือลงแค่เอ่อโลชั่นแล้วก็กันแดดเท่านั้นนะคะ หมวยให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะผลที่ได้จากการใช้แปรงนะคะ ก็คือหมวยเป็นคนมีปัญหาเกี่ยวกับตาเหี่ยวนะคะ แบบว่าเราเป็นคนตาแห้งเนาะแล้วก็ตาเหี่ยวนี่ ก็คือจะตกร่องนิดนึงค่ะตรงนี้ แล้วก็จะมีปัญหาตรงนี้ก็คือมีรูขุมขนนะคะ ซึ่งมันก็จะเบลอได้ไม่มากนะคะตัวนี้ สังเกตได้ว่ายังเห็นนะคะ แต่ก็ไม่ได้เห็นชัดมากนะคะ ก็เห็นน่ะอืม เดี๋ยวอีกข้างนึงนะคะ หมวยจะใช้พับนะ แล้วดูว่าผลมันแตกต่างกันยังไงหรือเปล่านะคะ นี่นะคะก็คือหน้าที่ทาด้วยแป้งตัวนี้นะคะ ก็คือด้านนี้จะใช้แป้งกับแปรงนะคะ แล้วก็ด้านนี้จะใช้แป้งกับพับนะคะ สิ่งที่หมวยสังเกตได้นะคะ ก็คือด้านใช้แปรงนะคะ จะเบาบางกว่าเนาะ ส่วนด้านใช้พับนะคะ จะแน่นกว่านะคะ ปกปิดได้ดีกว่านะคะ แล้วก็ริ้วรอยนะจะน้อยกว่าค่ะทุกคน แล้วตรงนี้นะคะ ก็ปกปิดได้ดีกว่า สังเกตรูขุมขนนะคะ ก็จะน้อยกว่าด้วยค่ะตรงนี้นะคะจะปกปิดได้ไม่ดีนะคะ เราก็เลยจะสังเกตเห็น รูขุมขนของเราชัดกว่านะคะ แล้วก็ร่องตรงนี้นะคะ ที่หมวยมีปัญหาก็จะเห็นได้ชัดกว่าค่ะอ่าส่วนความแบบความด่างความดำนะคะ ก็ปกปิดได้ประมาณหนึ่งเลยนะคะ ไม่สามารถปกปิดแบบทึบไปเลยนะ แป้งแบบ ให้ความรู้สึกไม่หนานะทุกคน ในโซนของแบบพวกฝ้ากระอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ยังเห็นบางๆจางๆนะคะ แต่ว่าของหมวยมันไม่ได้แบบชัดมากนะก็ถือได้ว่าตัวนี้นะคะ ปกปิดฝ้ากระได้ไม่มิดนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือทาไปแล้วนะคะ รู้สึกไม่เหมือนแบบฉาบปูนนะคะ ทาไปแล้วรู้สึกว่ายังเป็นงานผิวที่สวยๆนะคะ หมวยนะคะจะพยายามอัปเดตระหว่างวันให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ว่าถ้าลืมก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีอะหมวยลืมจริงๆ ไม่รู้ทำไมก็ลืมแบบทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่ แล้วก็ลืมอัดคลิปตัวเองระหว่างวันนะ ก็ต้องขออภัยด้วย แต่ว่านี่นะคะก็เอา finish ที่เราทามาให้ดูก่อนนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีอัดนะคะ ก็จะมาสรุปท้ายวันให้ดูค่ะว่าใช้แล้วเป็นยังไง คุมมันกันเหงื่อกันน้ำยังไงนะคะ